Sabai Sabai Podcast Explore Google Most Asked Questions about sustainable living.
จุดไฟให้ความหวังเติมพลังด้วยคำว่าพอ สวัสดีครับ Tum Chaivute เกิดชื่นมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง แต่เล่าเองยังไงก็ไม่มัน ต้องเอาเจ้าของเรื่องมาเล่า <laughs> มันถึงจะสะใจเนาะ เขาทำกันมาเยอะแยะ ทำทุกวันทุกวินาทีที่มีเวลา ถามว่าทำเยอะขนาดเนี้ยเพื่ออะไร เขาบอกพอไง พอยังไงล่ะ ทำงานก็ให้พอใช้ ใช้จ่ายก็ให้พอเพียง สมุนไพรมากมายร่วมแสนชนิด เกิดและเติบโตตามธรรมชาติอยู่ในเมืองไทย การเพาะเลี้ยงบางชนิดก็ต้องเสริมเข้ามา ผลิตกลายเป็นยากลางบ้าน ยาแผนโบราณ ข้ามมาเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันปี ป่าไม้ในเมืองไทยถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า แต่ถูกทำลายทุกวันทุกวัน สมุนไพรก็ไปกับสิ่งนี้ด้วย จึงต้องมีการรณรงค์นะครับ ในการปลูกสมุนไพรเพิ่มในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ตรงกับรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปัจจุบันนี้ตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพรในประเทศไทยนะครับ ขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ นี่คือผลมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย เป็นต้นมา เติบโตแบบยั่งยืนโดยชาวบ้านและชาวบ้าน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ กระทรวงพาณิชย์ระบุว่าปัจจุบันนี้มูลค่าของการส่งออกสมุนไพรไทยอยู่หลักแสนล้านบาทครับ โดยเฉพาะสมุนไพรไทยในกลุ่มอาหารเสริมมีมูลค่าการใช้เพื่อการส่งออกกว่า แปดหมื่น ล้านบาท ขณะที่กลุ่มสปาและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าประมาณหมื่นล้านบาท รวมไปถึงยาแผนโบราณตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย หนึ่งหมื่น ล้านบาท โอ้โห นั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงมาตลอดนะครับว่าทำอย่างไรที่ตัวเราเองเนี่ยที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้ สมุนไพรที่ติดมาตั้งแต่โบราณกาลเนี่ยให้มีคุณค่าแล้วออกแบบประเทศให้เข้ากับสิ่งที่ว่านี้ เขาบอกว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยในชีวิตภายข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของเราจริงๆนั่นหมายความว่าพื้นฐานทรัพยากรเรามาอย่างไรออกแบบสิ่งนั้นเพื่อต่อเติมให้มากขึ้นถ้ามัวแต่ไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่เรามีสังเกตไหมครับว่าหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเราเองเนี่ยเอาทรัพยากรวัตถุดิบจากต่างประเทศนำเข้ามาผลิตแล้วขายยังไงก็สู้เขาไม่ได้แต่นี่ถามว่าในพื้นบ้านเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมที่ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อจะลงคุณภาพของชีวิตของคนในชุมชนเราลงไปที่บ้านไม้ขาวนะครับร่วมกันจัดการโรคเรื้อรังผ่านสมุนไพรของชุมชนที่ว่านี้ที่บ้านไม้ขาวหมู่ที่สี่ตำบลไม้ขาวถลางจังหวัดภูเก็ตคุณมาโนชสายทองเป็นผู้ดูแลพื้นที่ตรงนั้นนะครับคุณวารุณีธารรัตนกุลนะครับรวมไปถึงผู้เข้าร่วมอย่างคุณสุมิตรากรณีนะครับคุณจันทิมากรณี สายฝนแปลงฤทธิ์ตำแหน่งประธานอสมนี่ก็มาช่วยเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งปวงที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้แหละครับคือผู้ที่ดูแลอยู่ในชุมชนเป็นอสมเป็นแกนนำชาวบ้านลงมือช่วยกันกับโรงพยาบาลผู้บริหารพื้นที่ไปได้ดีมากขึ้นแล้วก็จะขยายพื้นฐานตรงนี้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องชาห้าถ้วยแน่ชาห้าถ้วยเนี่ยมาจากสมุนไพรแต่ก็ทำยังไงครับที่เราสามารถจะรู้ได้ว่าชาห้าถ้วยเนี่ยสามารถตรวจวัดสุขภาพของคนในชุมชนได้อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมชุมชนไม่เล่าผมไม่เล่าเองบอกแล้วไงผมไม่เล่าเองไปฟังเจ้าของเรื่องเล่าให้ฟังครับ
เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะทำเพื่อคนอื่นด้วยส่วนใหญ่นะทีนี้เขาจะคิดเพื่อคนอื่นทางในตัวเองสุขภาพดีอยู่แล้วนี่ สุขภาพดีมีรายได้บ้านก็อยู่บาย แต่เขาคิดทำเพื่อคนอื่นไง ถ้าคิดทำเพื่อคนอื่นแสดงว่ามีใจสาธารณะจริงแล้วเขาจะทำอย่างมีความสุขไงอะไรมันก็เลยแต่ว่าบางทีเห็นไหมคะย่างเราไปเลยคนดีเขามีปัญหาเรื่องที่ดินแล้วไม่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ไอ้นั่นเพื่อตัวเองอย่างพี่ไง มันจำเป็นต้องทำไงแต่อันนี้เขาไม่ใช่จำเป็นต้องทำแต่เขาทำเพื่อสังคมไงเพราะเขามองเขามองไกล เขามองว่าถ้าสมมติว่าเขาทำให้สังคมดีได้เห็นไหมคะครอบครัวเขาข้างๆเขาดีกันหมดไง
เนี่ยพอเราได้อาสาสมัครมาสามสิบคนแล้วเนี่ยเราประชุมชี้แจงรายละเอียดให้เขาฟังแล้วอบรมเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล โดยเชิญรพสตเจ้าหน้าที่รพสตมาให้ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลว่าทำหรือ ทำอย่างไรเราจะได้ข้อมูลในคนที่เป็นโรคเรื้อรังที่มันชัดเจน ผมก็เลยออกปาม ปาไปว่าเอาละ เก็บข้อมูลสำรวจข้อมูลครั้งแรกเนี่ยเราวางเป้าไว้สองร้อยคน แต่ว่าป้ามาจริงๆก็เราแค่ร้อยคนทำปีนี้นะฮะทำปีนี้แต่เราวางเราให้กระจายไปเลยว่าสองร้อยคนสองร้อยคนนี้ให้ให้เด็กนักเรียนหรือนักเยาวชนไปเอาไปสำรวจ ทุกควบคุมทุกพื้นที่พอเราได้ ชุดสำรวจตรงนั้นมาเสร็จแล้ว ได้มา คนที่ไม่เป็นโรคเรื้อรังคนที่เป็นโรคอื่นก็มากันหมด สภาชุมชนมานั่งวิเคราะห์ มานั่งวิเคราะห์ข้อมูลตรงนั้นกันว่า คนไหนกับที่เราสมควรที่จะ ได้ น่าจะได้รับการดูแลในอนาคตข้างหน้าไม่ว่ากลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มไม่เสี่ยงนะครับ เสร็จแล้วเราว่ามานั่งวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหรือจะออกมาเป็น รูปของแผนที่ คือออกมาแผนที่ก็เรียกแผนที่สุขภาพชุมชนอันนี้อันนี้ยังไม่ไม่ไม่เต็มรูปแบบนะฮะยังไม่เต็มรูปแบบทีนี้ ของหมู่บ้านเราเองเนี่ยมันมีการปกครองมาเป็นเป็นเป็นสี่เขต นะครับ เขตที่หนึ่งคือบริเวณนี้นะฮะเขตที่หนึ่งคือบริเวณนี้เขตที่สองคือบริเวณนี้เขตที่สามคือบริเวณนั้นเขตที่สี่คือบริเวณนี้ ในขณะเดียวกันแต่ละเขตเนี่ยมันมีประธานอยู่แล้วมีคณะทำงานอยู่แล้วมันก็ง่ายเกินมันง่ายในการออกสำรวจ เขาก็รู้พื้นที่มันแล้วเพราะเอาแบ่งมาเป็นเป็นเขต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 ให้คนไปสำรวจ สำรวจผู้ป่วยโรคเรื้อรังออกมา ล่าสุดเนี่ยเราได้มาประมาณเจ็ดสิบคน เจ็ดสิบคนอยู่ตรงไหนบ้าง เจ็ดสิบคนกับยุ่นเนี่ยตามบ้านเลขที่เนี่ย นะครับไอ้ผมจะเอาบ้านเลขที่มาลงเลย บ้านนี้กับบ้านไก่บ้านไก่บ้านเลขที่คือไอ้นี่คือบ้านเลขที่กันที่ว่า เป็นชุดที่ว่าเราต้อง ทำกิจกรรมกันต่อไปในการดูแลเรื่องของสุขภาพโรคเรื้อรังในชุมชน ตอนนี้กลุ่มนั้นนี่คือกลุ่มที่เราได้นะครับอันนี้คือกลุ่มที่เรา จะไปจุกจุกแต่ส่วนมากจะไปจุกจุกในคิด คิดนึงนะฮะคิดนึงกับคิดคิดซี่เออคิดซ้ำนะครับคิดซ้ำจะมีคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ เสร็จแล้วเราไม่เราไม่ยุ่งแค่นี้นะครับเมื่อเราได้แผนที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วเราถ้าว่าสมบูรณ์แบบเราเราจะทำออกมาเป็นรูปเล่ม พอได้ได้ตอนนั้นเสร็จได้สมุดบันทึกเสร็จเราจะมีเหลืองข้อง ปฏิทินในเรื่องของการออกกำลังกาย ปฏิทินในเรื่องของการดูแลปฏิทินในเรื่องของดูแลเรื่องการกินอาหารทั่วไปนะแต่ละวันนี้คุณกินอาหารวันนึงสามมือสองมือมือนึงคุณกินอะไรบ้างเลยทำตรงนี้นะเราจะมีอยู่ในบัตรสมุดบันทึกหมด แล้วหกเดือนพอหลังจากหกเดือนเราจะมีการข้อง ประกวดเรื่องของสุขภาพเอามาเลยดิ หกเดือนเละ หกเดือนเละเนี่ยลงเอามาเลยมากางสมุดบันทึกของทุกคนเลย ว่าตั้งแต่ทำมาหกเดือนนี้ ดีหรือไม่ดี ดีขึ้นหรือแย่ลงตรงนี้เรามาวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับแย่ลงเพราะอะไรดีขึ้นเพราะอะไรเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันแล้ว นะครับ หกเดือนโอเคบางคนก็ ดีขึ้นบางคนก็ไม่ดีขึ้นไอ้นั่นก็ไม่ว่ากัน หกเดือนหลังหรือไม่ ขับเคลื่อนกันต่อไปตามไอ้ผมคุยได้ว่าคุณกินอาหารวันกี่มือ แล้วก็กินอาหารวันกี่มือออกกำลังกายวันกี่หนกี่ครั้งกี่นาทีแล้วก็ว่ากันไปพอสิ้นปีพอสิ้นก็ประมาณเราจะมีการประกวดเรื่องของสุขภาพ ก็ประกวดนี้ก็เอาเลยเป็นตัวเกณฑ์ก็เราเอาสมุดบันทึกการสุขภาพเนี่ยไปเป็นตัวเกณฑ์ตัวเกณฑ์ในเรื่องของดูแลเล่ว่าใครกันที่ว่าดูแลสุขภาพดี ก็อาจจะมีรางวัลตรงนั้นเลย แต่ส่วนสองส่วนที่เกิดมามามาเป็นเรื่องของนวัตกรรมสองส่วนนะที่ผมจะเอานวัตกรรมเข้าไปใช้ ในเรื่องของ การตรวจความว่านของในร่างกายของของคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับอันนี้ผมมาต่อยอดให้อสมนะครับก็ต่อยอดให้อสม การทำกิจกรรม นวัตกรรมในนี้ผมคิดเอาไว้เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของชาห้าถ้วยนะฮะเรื่องของชาห้าถ้วยกับที่เราทำนะครับชาห้าถ้วยมันมีอะไรล่ะมันมีมันมีราชสกุลนะครับราชสกุลสกุลหวานฉ่ำอันนี้เราตั้งชื่อนะฮะเราตั้งเป็นสกุลนะเขาเลยคนเป็นโรคเรื้อรังนะแล้วก็ตระกูลหวานแววนะฮะแล้วก็ตระกูลหวานหวานเย็นนะครับแล้วก็ตระกูลหวานนิดนะฮะแล้วก็ตระกูลอ่อนว่าน คือตระกูลทุกตระกูลตรงนี้ มันมีห้าตระกูล ตรงเนี้ยนะครับในห้าตระกูลเนี้ยมันจะมีเหลืองข้องรายละเอียดว่าถ้าคุณอ่อนว่านเนี่ยคุณอยู่ระดับอยู่ระดับไหนเนี่ยตรงนี้จะมีรายละเอียดให้ให้ให้อ่านว่าเออหรือจะกินหวานก็ไปแล้วนะในทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เรามีวิธีการขั้นตอนเรื่องชาห้าถ้วยหวานฉ่ำตระกูลหวานแหววตระกูลอ่อนว่าหวานเย็นหวานนิด
เป็นไงครับชาห้าถ้วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยนะครับถ้วยแรกมีความหวานประมาณนี้ถ้วยที่สองหวานขึ้นไปอีกหน่อยนึงถ้วยที่สามหวานขึ้นไปอีกนิดนึงถ้วยที่สี่หวานขึ้นไปอีกเยอะหน่อยนึงและถ้วยที่ห้ามากสุดตอนนี้ใครหยิบถ้วยไหนกินปั๊บน่าชอบรสชาตินี้แสดงว่าคุณพี่คนนี้ อยู่ในอันดับไหนของความหวานเขาเรียกว่าหวานนิรันดรแบบถ้วยที่ห้าหรือไม่ ผมเชื่อว่าทุกคนก่อนจะรักผู้อื่นก็ควรรักตัวเองก่อนเนาะมันคงไม่ใช่เหมือนหนังว่าฉันรักเธอจังเลยนะเธอเป็นที่รักของฉันนะจะรักเธอคนเดียวจนชีวิตฉันวายปราณเอาก็จริงเนี่ยต้องคิดดูอีกทีว่าเมื่อกี้พูดไปผิดหรือเปล่า <laughs> ไปฟังต่อครับว่าทั้งหมดทั้งปวงในชาห้าถ้วยเนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น
ให้อสมเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เรื่องชาห้าถ้วยแล้วก็ได้สามารถเอาไปกระจายให้กับชุมชนเพื่อตั้งเป็นจุด checkpoint มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดก็เหมือนที่ผู้ใหญ่บอกว่ามันจะมีสี่เขตมีเขตละหนึ่งจุดหนึ่งจุดคือเราจะไปค้นคว้าตรงจุดนั้น แล้วก็พอเราได้ มาเรียนรู้กันตรงนี้แล้ว เราก็จะ <coughs> เราก็เริ่มจากอสมเลยว่าให้อสมมาทดลองว่าการกินว่านอยู่ที่ระดับอันไหนระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ระดับห้าถ้าหากว่าเกินจาก ระดับสามขึ้นไปเราก็ถือว่าเป็นเบาหวาน ทีนี้เราก็เลยว่าทำยังไงให้เขาได้ลดลงมาเราก็แนะวิธีการให้เขาว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานคุณน่ะสมควรจะลดเรื่องการกินหวานหรือการกินอาหาร ให้มาเป็นพวกหนึ่งหนึ่งตอมตอมอะไรแบบนี้ในทำนองที่ว่าเราจะไม่ต้องใช้พวก ที่ว่าเป็นน้ำมันเป็นของทอดอะไรแบบนี้มันก็เลยได้ได้พ้นพอได้พ้นทีนี้ก็เลยเอาไปตั้งไว้ให้กับชุมชน ได้ไปลงทำให้กับชุมชนว่า ถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้สูงอายุที่เข้ามากินเรื่อง น้ำตาลแล้วก็เราวัดประวัติปุ๊บก็ปรากฏว่ามันเจออยู่ที่ระดับสี่และก็ห้าเสียส่วนมาก ก็เลยแนะนำเข้าไปว่าถ้าสมมติว่าคุณกินชาคุณชงเอง คุณจะกินน้ำตาลอยู่ที่ระดับที่สอง สองช้อน จึงเราก็บอกให้เขาอะลดจำนวนลงมาคือจากสองช้อนให้เหลือหนึ่งช้อน คือเราไม่ต้องใช้นมถ้าหากว่าเรากินทางน้ำตาลทางนมมันก็ดูเข้มข้นแล้วมันจะมี มันจะมีความร่อยเกิดขึ้นแต่ถ้าพอมีความร่อยเกิดขึ้นเมื่อไรคือเบาหวานก็จะต้องตามมาความดันก็จะต้องตามมาคือมันก็จะอยู่ในทำนองว่า ว่านมันเค็มอยู่ในตัวเดียวกัน
ชาห้าถ้วยเราอันนี้คือวิธีทำวัดทุกเดือนเลยในหกเดือนเลยนะหกเดือนเลยผมจะวัดอันนี้ทุกเดือนเลยนะทุกเดือนเลยพอเราจะได้เลยว่าความว่างของตัวเองนะตัวเองกินอย่างอย่างเป็นพฤติกรรมไหมอย่างกินเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่ากินน้อยลงเรื่องความว่างนะนะอันนี้เราจะเลอันนี้เป็นการปฏิบัติ
ไอ้เรื่องปิดชาถ้วยนี่มาจากไหน
ก็ชาวบ้านของอสมเลยฮะอสมก็คิดขึ้นมาเองเลยครับคิดขึ้นมาเองตั้งแต่เราทำเรื่องของแผนที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราทำกันมา
เป็นเครื่องมือชุมชน
เป็นเครื่องมือในชุมชนที่เราคิดมาเองแล้วก็ตอนนั้นผมจะถ้าทำเรื่องแผนที่ทางเดินวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจะทำในเรื่องของว่า จัดอะไรเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นจุดเป็นจุดเขาเรียกอะไรนะ เออเป็นจุดอะตรงนี้จุดตรงนู้นจุดตรงจุดเพื่อให้คนมาตรวจ กันเอง ในชุมชนเลยวันนี้
ที่จะเครื่องมือนี้มาช่วยด้วย
ครับผมก็เอาเอามาช่วยด้วยครับอนาคตข้างหน้านี้ผมจะเอาเรื่องของ ความต้องการของคนในชุมชน ว่าต้องการในเรื่องของการรักษาดูแลสุขภาพเนี่ย ทำโครงการเสนอไปทางของอนุกรรมการของระดับอบตท้องถิ่นก็มีเงินสปสชอยู่ตอนนั้นใช่ไหมตอนนี้เงินสปสชที่เขาก็ค่อยได้ใช้กันใช้เนี่ยแต่ว่าใช้กันไม่ไม่ทุกอโครงการ ไม่ได้ไปจากประชาชนจนมามาจากเจ้าหน้าที่นะส่วนที่สองที่ผมกำลังดำเนินการทำที่ตัวนี้ ใน <coughs> เรื่องของนันทวากรรมเป็นเรื่องของ คล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆกับชาห้าถ้วยเลยบอกว่า เอ่อ น้ำปลาห้าถ้วย น้ำปลาห้าถ้วยหรือเกลือห้าถ้วยนี่ได้ทั้งปีในปลาห้าถ้วยก็ทำนองเดียวกันนะครับ เราทำในในเรื่องของไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟองเพื่อวัดความเค็มของ แต่ละคนว่าคุณชมความเค็มระดับไหนกับวิธีการคล้ายๆกันเพียงแต่เราว่าความ ความความเค็มกับความมันเนี้ยมันจะอยู่ในตัวเดียวกัน ถ้าว่าความเค็มนี้ถ้าเราทดลองในไข่ไข่ทอดเนี่ยไข่ไข่ทอดเนี่ยเราไม่ใส่น้ำมันนะเราไม่ใส่น้ำมันคือทอดแบบปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีในเรื่องของกระทะแต่ที่ว่าทอดไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้แต่ถ้าเรากินใส่น้ำมันกินใส่กันอย่างเลยอาจจะขึงช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งนะเราก็ทำคล้ายๆกันแบบนี้แล้วก็ให้ออกมาเป็นนวัตกรรมว่าคุณมีความเค็มในระดับตัวเองเท่าไร แต่คุณจะยึดตนจะยึดความเค็มได้ระดับไหนและคุณชมระดับไหนคุณน่าจะระดับไหนอันนี้ก็เราออกมาจากชุมชนออกมาจากอสมเหมือนกันในเรื่องของ ไข่เจียวแล้วก็เออไข่เจียวพูดกลางแล้ว
สิ่งที่มีในชุมชนดีอยู่แล้วทำอย่างไรที่นำกลับมาใช้อย่างเป็นระบบ ร่วมกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นโรงพยาบาลนักวิจัยในวิทยาลัยชุมชนในพื้นที่สามารถที่จะมาร่วมคิดกันได้เพื่อสร้างเป็นตัววัดขึ้นมาในทุกๆอย่างนะครับถ้าเราสามารถเอาชุมชนเราเองเนี่ยเป็นที่พักดูแลพื้นที่ไปด้วยทำโฮมสเตย์ไปด้วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่รวยเมื่อนี้จะไปรวยเมื่อไหร่ล่ะครับพี่น้องพบกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ